สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆนาระกะเบลดพ้อยทุกคนนะครับ สำหรับในคลิปประวัติตัวละครครั้งนี้ เราจะโฟกัสที่การปะทะกันของพี่น้องตระกูลจี้นะครับ ซึ่งก็จะไม่ใช่ใครนอกจาก จี้ชางไห่และจี้อิงอิงนะครับ ซึ่งสองคนนี้เนี่ย ตามที่เพื่อนๆน่าจะได้รู้มาแล้วนะครับว่าพวกเขาทั้งสองคนเป็นพี่น้อง พ่อแม่เดียวกันนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมจี้ชางไห่ถึงหันหลังให้กับครอบครัว และจี้อิงอิงผันตัวไปเป็นนักฆ่าฝีมือดีนะครับผม มันเกิดอะไรขึ้นกับสองตัวละครนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าคร่าวๆนะครับผมโดยที่ จะโฟกัสที่ประวัติของทั้งสอง และ ปัจจุบันพวกเขาเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้อาจจะไม่ได้เป็นการอ่านให้ฟังแบบละเอียดนะครับ แต่ว่าจะเป็นการสรุปเรื่องราว โดยที่จะมาจากในเกมนะครับ หากคุณผู้ชมได้ทำการปลดล็อก quest ตัวละครนะครับผม ในหัวข้อฝึกฝน ตรงนี้จะสามารถเข้าไปอ่านในเรื่องได้นะครับ โดยในเรื่องหลักที่ผมจะพูดถึงเนี่ยจะมาจากบทที่สี่ ผันแปรนะครับผม โดยที่เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงมาติดตามกันเลยครับ ประกาศก่อนนะครับผมในนี้ผมจะเรียกทากาจิว่าจีชางไห่ตามเวอร์ชั่นแปลไทยนะครับผม จี้ชางไห่และ จี้อิงอิงนะครับผม โดยที่ทั้ง จี้ชางไห่ก็คือทากาจิและจี้อิงอิงคือไซนั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่าสับสนนะครับผมตรงนี้ก็คือผมจะเรียก ทั้งสองคนแบบนี้นะครับผมเรียกทากาจิว่าจี้ชางไห่และเรียกไซว่าจี้อิงอิงนะครับผมขอให้เข้าใจด้วยนะครับ ในเนื้อเรื่องนี้จะพูดถึงจีชางไห่ ที่กำลังควบม้าอยู่ท่ามกลางพายุฝนด้วยความร้อนรน ตอนนี้เขาได้พบความจริงอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาต้องออกไปหาความจริงนั้น แม้ว่าจะต้องควบม้าท่ามกลางสายฝน เขาก็ไม่กลัวเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ในที่สุด ม้าที่กำลังควบกลางสายฝน มองไม่เห็นแม้กระทั่งทางข้างหน้า และสายฟ้าที่โหมกระหน่ำ จึงทำให้ในที่สุดม้าตัวนั้น ก็ได้ล้มลง ในขณะที่จีชางไห่ประสบอุบัติเหตุครั้งนั้น เขาได้สลบไป และทำให้เขา ฝันถึงอดีต ที่เคยมีความสุขที่สุดของเขา ย้อนเวลากลับไปในตอนที่ทากาจิหรือจีชางไห่ยังเด็กอยู่ ในตอนนั้น ท่านแม่ได้กำลังตั้งครรภ์ โดยที่ท่านแม่นั้นเป็นผู้ที่มีร่างกายที่ค่อนข้างอ่อนแอ และในการตั้งครรภ์นี้ทำให้เขาต้องแบกรับภาระมากกว่าเดิม โดยการรับผิดชอบทั้งสองชีวิตไว้ในตัวเอง ปกติแล้วที่เป็นคนที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้ว จะต้องมาแบกรับการตั้งครรภ์เป็นอะไรที่ท่านแม่ ค่อนข้างที่จะทรมานมากเลยทีเดียว จี้ช่างไห่ได้ก้มลงไปที่ท้องของแม่ และพูดกับแม่ว่าเด็กน้อยเอ๋ย เลิกทรมานท่านแม่ได้แล้ว ท่านแม่ได้หัวเราะ และยิ้มและบอกกับทากาจิหรือจี้ช่างไห่ว่า เรากำลังจะมีลูกสาวนะ จี้ช่างไห่ที่ได้รู้ว่าตนกำลังจะมีน้องสาว เขาดีใจมาก เขาบอกว่าพี่จะปกป้องดูแลน้องสาวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาดีใจมากๆที่ตัวเองกำลังจะมีน้องสาวไว้ดูแล ทากาจิหรือว่าจีชางไห่เป็นคนที่ชอบม้ามากๆ เขาได้เตรียมรูปสลักม้าเอาไว้ โดยที่ตั้งใจว่าจะมอบเป็นของขวัญให้กับน้องสาวในวันที่เธอกำเนิด และจีชางไห่ได้กระซิบบอกกับน้องสาวคนนั้นว่า ไว้เมื่อไหร่ที่น้องเกิดมาและมีร่างกายแข็งแรงแล้ว พี่จะพาน้องไปขี่ม้าตัวใหญ่นะ วันเวลาผ่านไป ท่านแม่ได้ทำการให้กำเนิดเด็กสาวหน้าตางดงามออกมา โดยที่เธอมีใบหน้าเหมือนกับท่านแม่หาได้เปรียบ ดวงตาของเธอนั้นอ่อนโยน และสดใสเป็นที่สุด ซึ่งใครดูใครก็รู้ว่า นี่คือท่านแม่เกิดใหม่เลยชัดๆ เพราะใบหน้าของเธอช่างสวยสดงดงาม และเหมือนกับท่านแม่ยิ่งกว่าอะไร หญิงสาวผู้นั้นได้รับการขนานนามว่าอิงเอ๋อ หรือจี้อิงเอ๋อ ซึ่งตรงนี้ต้องขออธิบายให้กับคุณผู้ชมทราบไปก่อนนะครับว่า ตอนแรกเธอไม่ได้ชื่อว่าจี้อิงอิงนะครับผม เธอชื่อว่าอิงเอ๋อนะครับผม จี้อิงเอ๋อ แต่ตอนหลังชื่อของเธอได้เพี้ยนเป็นจี้อิงอิงนั่นเอง ก็คือตอนแรกชื่อว่าอิงเอ๋อนะครับผม ไม่ใช่อิงอิงนะครับ ซึ่งมันจะมีความหมายต่อจากนั้นค่อยว่ากันนะครับ หลังจากที่อิงเอ๋อน้องสาวของทากาจิได้ถือกำเนิดออกมา มีหมอดูที่ได้มาดูตัว ได้มาทำนายว่าอิงเอ๋อหรือจี้อิงเอ๋อจะนำมาซึ่งภัยพิบัติที่ทำให้ตระกูลจี้ต้องล่มจม ซึ่งคำทำนายอันนี้ได้ไปเข้าหูของคุณปู่ที่เป็นหัวหน้าตระกูลจี้ในเวลานั้น โดยที่คุณปู่ก็รู้สึกไม่สบายใจในคำทำนายนี้มากๆ และเก็บมันเอาไว้อย่างลับๆ วันเวลาผ่านไปไม่นาน หลังจากอิงเอ๋อได้ถูกคลอดออกมา ท่านแม่ก็ได้สิ้นใจลง จี้ช่างไห่ที่กำลังใส่ชุดไว้ทุกข์ ได้ยืนถือรูปแม่ของตน หลังจากที่กลับบ้านมา เขาได้บอกกับน้องสาวว่า ต่อให้ไม่มีท่านแม่แล้ว พี่ชายจะปกป้องน้องสาวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม วันเวลาล่วงเลยไป ท่านพ่อของตระกูลจี้ได้มาพบกับลูกทั้งสอง ซึ่งคุณอย่าได้คิดว่าการมาพบกันครั้งนี้ จะมาเอ็นดูลูกผัวลูกรัก แต่ไม่ใช่ เจ้าคนชั่ว เจ้าจะวางยาลูกสาวของตัวเองเพราะคำทำนายบ้าๆแบบนั้นน่ะเหรอ นี่คือคำพูดของทากาจิที่พูดกับพ่อตัวเอง เพราะว่าตอนนี้พ่อกำลังวางแผนที่จะสังหารลูกสาวตัวเอง โดยการที่เชื่อคำทำนายว่าจี้อิงเอ๋อจะเป็นผู้ที่นำมาซึ่งภัยพิบัติอย่างใหญ่ให้กับตระกูลจี้ จึงได้มีคำสั่งให้จัดการกับไซหรือจี้อิงเอ๋อให้สิ้นชีวิตซะ เพื่อที่จะนำมาซึ่งความสุขของตระกูลจี้ต่อไป ท่านพ่อนั้นเชื่อในคำทำนายที่บอกว่าไซจะนำมาซึ่งภัยพิบัติ เนื่องจากแค่ตอนที่ไซเกิดมา ก็ทำให้ภรรยาที่รักต้องเสียไปแล้วนั่นเอง ไม่แน่ว่าในอนาคต อาจจะมีการสูญเสียที่มากกว่านี้อีกก็ได้ ท่านพ่อจึงตัดสินใจที่จะทำการสังหารจี้อิงเอ๋อซะ แม้จะเป็นเด็กหรือลูกสาวของตัวเองก็ตาม จี้ช่างไห่ที่ได้ยินแบบนั้น เขาโกรธมาก จนกระทั่งน้ำตาไหลออกมาจากตาทั้งสองข้าง และตะโกนด่าว่า ท่านไม่ละอายใจกับท่านแม่เลยหรือยังไง ท่านพ่อก็เลยได้ตะโกนกลับไปหาจี้ช่างไห่ว่า แม่ของเจ้าก็ตายเพราะว่าไอ้เด็กเวรนั่นแหละ ซึ่งเป็นคำพูดที่ จีชางไห่สะเทือนใจเป็นที่สุด ท่านพ่อได้ตะโกนพูดกลับมาราวกับเป็นคำพูดของคนที่ขาดสติแบบสุดๆ ท่านเองก็คิดแบบนี้สินะ ข้า จี้ชางไห่ ข้าขอสาบานต่อสวรรค์ ชาตินี้จะต้องทำลายตระกูลจี้ให้สิ้นซาก แทนแม่และแทนน้องสาวของข้าให้ได้ นั่นเป็นคำพูดที่จีชางไห่ได้ลั่นวาจาไว้ ว่าเขาจะทำลายตระกูลจี้นี้ลง แทนท่านแม่และน้องสาวของเขา หลังจากนั้นท่านพ่อได้ทำให้จีชางไห่สลบลง และพาเขาออกไปจากห้อง ท่านพ่อได้ทำการลงมือสังหารจี้อิงเอ๋อด้วยมือของเขาเอง ด้วยการนำมีดแทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของอิงเอ๋อ โดยที่เรารู้กันดีนะครับผมว่าหน้าอกด้านซ้ายของมนุษย์เนี่ย จะมีหัวใจอยู่นั่นเอง การที่ท่านพ่อแทงลงไปที่หน้าอกด้านซ้ายซึ่งเป็นการการันตีว่าจี้อิงเอ๋อสิ้นชีพแน่นอน หลังจากนั้นท่านพ่อได้สั่งให้หวังเหนียน นำร่างของจี้อิงเอ๋อออกไป และอย่ากลับมาที่ตระกูลจี้อีก ทั้งหวังเหนียนและจี้อิงเอ๋อตอนนี้ได้ถูกไล่ออกจากตระกูลจี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันเวลาผ่านไปสิบปี ทากาจิได้ใช้ชีวิตจมปักอยู่กับการกินสุรา และออกเดินทางไปทั่วยุทธจักรเพื่อฝึกฝนวิชา ท้าคนนู้นคนนี้มาต่อสู้ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้แข็งแกร่งขึ้น และวันหนึ่งจะได้กลับมาทำลายตระกูลจี้ แต่ท้ายที่สุดยังไงสายเลือดของตระกูลจี้ทำให้ทากาจิกลับมาเยี่ยมพ่อของเขา นับเป็นเวลาสิบปีผ่านไป ตอนนี้ท่านพ่อโรยลา และกำลังจะเสียชีวิตในไม่นาน ทากาจิได้แอบลอบเข้ามาในตระกูลจี้ เข้ามาพบกับท่านพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ท่านพ่อได้เล่าให้ทากาจิฟังว่าเหตุการณ์สิบปีก่อน ที่ทำการสังหารน้องสาวของเขา จริงๆแล้วมันเป็นการจัดฉาก ท่านพ่อรู้มาโดยตลอด ว่าร่างกายของจี้อิงเอ๋อไม่เหมือนใคร จี้อิงเอ๋อ หัวใจไม่ได้อยู่ทางด้านซ้าย หากแต่ว่าหัวใจของจี้อิงเอ๋อ ดันผิดมนุษย์มานาอยู่ทางด้านขวา อันนี้ผมจะแถมมันเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับผม กรณีเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่า ไซเนี่ย เป็นคนที่มีหัวใจอยู่ทางด้านขวานะครับผม ปกติมนุษย์ของเราเนี่ยจะมีหัวใจอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อ่ะ ถ้าผมกดที่ตัวละครไซ แล้วผมกดโชว์ในล็อบบี้นะปุ๊บ อ่ะ คุณผู้ชมดูนะครับ เห็นไหมครับ หัวใจของไซไม่ได้อยู่ที่ด้านซ้ายแต่อยู่ที่ด้านกลางๆขวานั่นเองนะครับผม ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับว่า หัวใจของจี้อิงอิงหรือไซเนี่ยอยู่ทาง ด้านขวานั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นการที่ท่านพ่อได้แทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของไซเนี่ย มันทำให้ไซ ไม่ตายนั่นเองไม่ถึงกับชีวิต หลังจากที่ท่านพ่อได้แทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของไซท่านพ่อได้ทำการใช้พลังไฟอัคคี ทำการสมานแผลและห้ามเลือดเอาไว้ ซึ่งการที่ท่านพ่อได้จัดฉากให้ตัวเองเหมือนกับเป็นผู้ที่สังหารไซลงนั้น เพื่อเป็นการปกป้องไซเองจากคนใหญ่คนโตเพราะตอนนี้หัวหน้าใหญ่ของตระกูลจี้ที่เป็นคุณปู่ที่ผมพูดเมื่อต้นๆคลิป ถ้าหากว่าเขารู้ว่าไซยังมีชีวิตอยู่ เขาอาจจะทำการตามล่าไซ ไม่ว่าไซจะอยู่ที่ไหนก็ตามการที่ท่านพ่อจัดฉากว่า ตอนนี้ได้ทำการสังหารไซด้วยมือของเขาเองแล้วมันทำให้หัวหน้าตระกูลจี้ เข้าใจว่าการแทงที่อยู่หน้าอกด้านซ้ายทำให้เด็กสาวตายแน่นอน แต่ความจริงแล้วไซยังมีชีวิตอยู่โดยที่หวังเหนียน ได้นำพาไซออกจากตระกูลไปแล้วเรียบร้อย และตอนนี้ คาดว่าไซก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่อยู่กับหวังเหนียนนั่นเอง ท่านพ่อได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับทากาจิฟัง บางทีผมอาจจะเรียกทากาจิกับจีช่างไห่สลับกันนะครับต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับท่านพ่อได้เล่าความจริงให้กับทากาจิหรือจีช่างไห่ฟัง โดยที่จีช่างไห่ ได้รู้ความจริงนั้นก็ไม่รีรอที่จะออกไปตามหาน้องสาว ในเวลาต่อมาท่านพ่อก็ได้สิ้นชีวิตลง โดยที่ทากาจิหรือจีช่างไห่ ก็ได้รู้สึกเสียใจ จากเดิมที่เกลียดครอบครัวนี้มานานแต่ถามว่าทากาจิหรือว่าจีช่างไห่ยังคงเกลียดตระกูลจี้อยู่ไหมก็ยังคงเกลียดอยู่ เพราะว่าคนใหญ่คนโตที่เชื่อแต่ในคำทำนายได้ทำลายชีวิตอันสงบสุขของเขาและน้องสาวที่ควรจะเป็นออกไปแล้วจีช่างไห่ เขาออกตามหาบ้านของหวังเหนียนเท่าที่เขารู้สืบหาเบาะแสจนกระทั่งมายืนอยู่ที่หน้าประตูของบ้านหวังเหนียน ในขณะนั้น เขากำลังจะเดินเข้าไปในประตูบ้าน แต่ว่าในบ้านนั้น กลับเงียบ ประตูไม่ได้ล็อก ซึ่งมันทำให้ทากาจิหรือจีชังไห่ทราบทันทีว่า หวังเหนียนคงกลัวความผิด และหนีออกไปตั้งนานแล้ว ทิ้งบ้านไว้โล่งๆ เงียบๆไม่มีเบาะแสอะไรให้ตามอีกต่อไป ในขณะที่จีชังไห่ กำลังจะเดินไปที่หน้าประตูบ้านเพื่อตามหาเบาะแสเพิ่ม อยู่ๆประตูบ้านนั้นก็ได้เปิดออกโดยอัตโนมัติ ในนั้นทากาจิเห็นเด็กสาว ผมสีขาว หน้าตาไร้อารมณ์ ยืนอยู่ในบ้าน หญิงสาวได้เดินสวนกับทากาจิไป โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ ไม่สบตา ไม่มอง ด้วยความสงสัย จีช่างไห่ได้นำมือของเขาไปกดที่ไหล่ของหญิงสาว ปรากฏว่ามีไฟสีฟ้า เผาที่นิ้วของเขา ทำให้จีช่างไห่รู้ทันทีว่า ไฟสีฟ้ามาจากตระกูลของเขา ไม่ใช่ไฟธรรมดาแน่ๆ จีช่างไห่ยังรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่า พลังลมปราณของเด็กสาวผู้นี้ มาจากหัวใจทางด้านขวา ซึ่งทำให้มั่นใจว่านี่คือน้องสาวของเขาที่พลัดพรากเป็นสิบปีอย่างแน่นอน ในพริบตาเดียวเด็กสาวได้หายไป จีชางไห่มองขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งกำลังลอยอยู่ หลังจากนั้นก็มีดาบพุ่งลงมาโจมตีจีชางไห่อย่างจัง โดยที่เขารับไว้ได้ด้วยสนับมือของเขา หลังจากนั้นได้มีการปะทะกันเกิดขึ้น แต่ทั้งคู่ไม่ได้คุยอะไรกัน เนื่องจากจีชางไห่รู้สึกผิดที่ทิ้งน้องสาวไปเป็นสิบปี ตัวเองเพิ่งจะมารู้ความจริงว่าน้องสาวของตัวเองยังมีชีวิตอยู่ ทั้งคู่ได้ทำการต่อสู้กัน โดยที่ทากาจิหรือจีชางไห่ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้เลยแม้แต่คำเดียว ทางด้านน้องสาว ตอนนี้ได้เป็นนักฆ่าไร้ชื่อ ถามว่าเธอมีความทรงจำกับพี่ไหม แน่นอนว่ามีแน่นอน สองพี่น้องได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือด โดยที่ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไรเลย เนื่องจากความรู้สึกที่ผิดอยู่ในใจ และกำลังตื่นตะลึงกับการพบเจอกันที่ไม่ได้เจอกันเป็นเวลาสิบปี จีชางไห่ที่ได้คิดอยู่แต่ในใจว่าตนเคยสาบานว่าจะปกป้องน้องสาวให้ได้ แต่ทำให้น้องสาวหลุดมือ และไปใช้ชีวิตอย่างนักฆ่าเลือดเย็นเป็นเวลากว่าสิบปี ทางด้านของจี้อิงอิง ที่จำพี่ชายได้อย่างแน่นอน แต่ไม่สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ เพราะตัวเองได้ละทิ้งอดีตของตระกูลจี้ ผันมาเป็นยมทูต นักล่าสังหารมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้ว ตอนนี้ยากที่จะกลับไปเป็นพี่น้องที่จะแสวงสุขกันได้เหมือนเดิม ทั้งคู่ต่างมีทางเดินที่ไม่เหมือนกันอีกต่อไป หลังจากการต่อสู้จบลงจีชางไห่ได้ตะโกนบอกว่า อิงเอ๋อ นั่นเธอใช่ไหม น้องสาวของพี่ ไซที่ได้ยินคำพูดแบบนั้น ถึงกับโมโหมาก เขาได้ทำการเสกลูกไฟขึ้นมารอบตัวทากาจิ และได้พูดกับทากาจิว่า อย่าเรียกชื่อนั้นให้ได้ยินอีก ครั้งนี้ฉันจะไว้ชีวิตแก หลังจากนั้นไซก็ได้หายไปภายในพริบตา และทิ้งทากาจิไว้ อยู่งงๆแบบนั้น ทากาจิได้คร่ำครวญกับตัวเอง ทั้งดีใจและเสียใจ ดีใจที่ยังรู้ว่าน้องสาวสุดที่รักยังมีชีวิตอยู่ และเสียใจที่รู้ว่าเขาทำน้องสาวตัวเองหายไปตลอดกาล คำพูดของทากาจิที่พูดถึงหมายถึงว่า อิงเอ๋อที่รู้จัก ไม่มีอีกแล้วไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วตอนนี้เธอกลายเป็นยมทูตผู้สังหารผู้เลือดเย็น และจำอะไรตอนเด็กไม่ได้อีกเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของจีชางไห่และจี้อิงอิงนะครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นพี่น้องที่ต้องมาพังเพราะคำทำนายบ้าๆบอๆของคนโบราณนะครับผมซึ่งคนโบราณเนี่ยจะมีความเชื่อในเรื่องความ คำทำนายอย่างมากเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็จะรู้ได้จากในคลิปนี้เลยนะครับว่าการเชื่อคำทำนายโดยที่ ไม่ไต่ตองหรือว่าไม่ดูบริบทอะไรเลยนะครับผมมันทำให้ชีวิตของใครบางคนนะครับผมพังทลายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วจี้ อิงเอ๋อและจี้ชางไห่ควรจะเป็นพี่น้องที่ได้อยู่กันอย่างมีความสุขในบ้านคฤหาสน์อันใหญ่โตนะครับ แต่ว่าโชคชะตาทำให้จี้ชางไห่ผู้เป็นพี่ชาย ต้องกลายมาเป็น คนเมาพเนจรนะครับผมในขณะที่จี้อิงอิงตอนนี้ก็เป็นนักฆ่านะครับผมประจำหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งแทนที่ทั้งสองจะได้ใช้ชีวิตพี่น้องอย่างมีความสุขกลายเป็นว่าทั้งคู่ต้องมาตกต่ำแล้วก็ใช้ชีวิตโดยไร้แก่นสารนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นผลมาจากการที่หมอดูทำนายว่าไซในอนาคต จะนำมาซึ่งภัยพิบัตินะครับผมจริงๆแล้วไซไม่ได้นำภัยพิบัติหรืออะไรมาเลยนะครับผมแต่ว่าหมอดูนี่แหละเป็นผู้ที่ทำนายแล้วก็ทำให้ภัยพิบัติเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะว่าทั้งตอนนี้ทั้งจีชางไห่และจี้อิงอิงนะครับผมทั้งคู่เนี่ยมีความคิดที่จะทำลายตระกูลจี้ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ในมุมมองของทากาจิเนี่ยเขาไม่ชอบที่ ตระกูลนะครับผม ต้องสังหารน้องสาวของเขานะครับเพราะว่าแค่เชื่อในคำทำนายในขณะที่จี้อิงอิงนะครับผมก็รู้สึกว่าทั้งชีวิตของตนเนี่ยถูกทำลายเพราะคำทำนายนี้เหมือนกันนะครับผมจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความคิดอยากจะทำลายตระกูลจี้ทั้งคู่เลยนะครับผมก็คือไม่มีความผูกพันกับตระกูลอยากจะทำลายมันให้สิ้นซากไปเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าตอนนี้ทั้งคู่ไม่สนิทไม่รักกันเลยนะครับผมคือทางด้านทากาจิเนี่ยยังรักและห่วงใยน้องสาวตัวเองนะครับแต่ว่า น้องของทากาจิตอนนี้กลายเป็นยมทูตผู้ไร้หัวใจไปแล้วนั่นเองนะครับผมก็คือเขาทั้งโหดเหี้ยม ไร้ความเมตตาและสายตาเย็นชานะครับผมสามารถฆ่าคนได้โดยที่ไม่รู้สึกอะไรเลยและ จากเวลาที่ผ่านไปสิบปีเนี่ยตอนนี้จี้อิงอิง เป็นนักฆ่าฝีมือดีนะครับผมของหมู่บ้านผันแปรไปแล้วนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเธอคงฆ่ามานับไม่ถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือเนื้อเรื่องของทากาจิและไซนะครับผม เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาลงลึกเกี่ยวกับรายละเอียดของไซนะครับ ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วหว่างเหนียนที่ผมบอกนะครับ ที่เป็นแม่เลี้ยงของทั้งไซและทากาจิเนี่ยยังมีบทนะครับ แล้วยังมีบทต่อในเรื่องของไซนั่นเอง เนื้อเรื่องของไซจะเป็นยังไงต่อก็มารอดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าตัดเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าผมพูดติดขัดแล้วผมก็ต้องมานั่งคัดไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ อยากให้คุณผู้ชม คอมเมนต์บอก feedback กันหน่อยนะครับผมว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องไหน ปรับปรุงเรื่องการพูดหรือว่าปรับปรุงเรื่องการตัดต่อบางทีอาจจะมีภาพเดิมๆซ้ำๆมาใส่วนๆบ่อยๆนะครับ ว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆเบื่อกันได้นะครับ ก็เนื่องด้วยการเล่าเนื้อเรื่องนะครับผมมันก็จะต้องเอาภาพเดิมๆ <laughs> ไม่รู้จะใส่ภาพอะไรเข้ามาจริงๆนะครับก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยที่ภาพมันอาจจะค่อนข้างซ้ำๆนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ผมยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ผมยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า มันทำค่อนข้างยากและบันทึกเสียงค่อนข้างยากนะครับ บวกกับการที่ไปนั่งอ่านอะไรมาอย่างนี้นะครับ คือผมไม่ขออะไรนอกจากขอไลค์อย่างเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ในคลิปนี้ เดี๋ยว จะมีในเรื่องของ จี้อิงอิงหรือว่าไซมาต่อนะครับ ก็อดทนรอกันก่อนนะครับ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมลิ้นพันไปหมดแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ